ครับสวัสดีครับท่านครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ที่นี่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยานะครับวันนี้พี่น้องชาวพัฒนาชุมชนนะครับจากทั้ง เก้า อำเภอนะครับได้มารวมตัวกันที่นี่นะครับเพื่อ มาทำไมครับเพื่อมาแสดงผลงานการดำเนินงานการพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับงานนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะครับผมว่าเราไปชมรายละเอียดของงานวันนี้กันดีกว่านะครับเชิญครับ งานมหกรรมโครงการสร้างสุขมวลชนสร้างชุมชนก้าวหน้า แปดสิบ พรรษาร่วมใจ สร้างไทยให้พอเพียง ด้วยจังหวัดพะเยา ดำเนินงานมหกรรมโครงการสร้างสุขมวลชนสร้างชุมชนก้าวหน้า แปดสิบ พรรษาร่วมใจสร้างไทยให้พอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สถานที่ณ ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา โดยมีวัตถุประสงค์ให้ข้าราชการพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ยึดค่านิยมในการทำงานประกอบด้วยรักคิดรักคนรักงานรักถิ่นรักธรรมรักไทยและสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเพื่อส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนฐานรากให้มีความมั่นคงมีเสถียรภาพตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมเฉลิมฉลองในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะมีพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีดังต่อไปนี้ ภาคเช้าเวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมกัน และเวลา เก้านาฬิกาตรงพิธีเปิดและมอบนโยบายโดยท่านณัฐิยพร ศรีสุบรรณพัฒนาการจังหวัดพะเยา
ค่ะวันนี้จังหวัดพะเยา เราได้มีการจัดกิจกรรมมหกรรม ไอ พี เอ ขึ้นนะคะ วัตถุประสงค์ก็คือให้ทุกอำเภอเนี่ยค่ะเขามาแสดงผลงานในการขับเคลื่อน ไอ พี เอ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ งานนี้เนี่ยกิจกรรมหรือว่ากิจกรรมนี้เนี่ยก็จะทำให้อำเภอเนี่ยเขามีความตื่นตัวในการขับเคลื่อนงาน นอกจากนั้นก็ยังได้ มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ นอกจากนั้น ทุกอำเภอเนี่ยค่ะก็ได้นำผู้นำชุมชนนะคะซึ่งมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน ไอ พี เอ เนี้ยมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนะคะซึ่งผู้นำชุมชนแต่ละอำเภอที่มา ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับอำเภออื่นๆนะคะจากที่ได้ไปพูดคุยก็ปรากฏว่าเขาได้องค์ความรู้เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีแรงบันดาลบันดาลใจมากขึ้นที่จะขับเคลื่อนกิจกรรม ก็บอกว่ากิจกรรมที่เขาทำอยู่ที่พัฒนาชุมชนสนับสนุนอยู่เนี่ยค่ะตามยุทธศาสตร์ของกรมก็สร้างประโยชน์สุขให้แก่ประชาชนเป็นอย่างมากแต่พอมาร่วมกิจกรรมในวันนี้เนี่ยเขาก็ได้รับ แนวคิดอะไรใหม่ๆที่จะไปต่อยอดนะคะในการขับเคลื่อนงานของกรมมากยิ่งขึ้นค่ะนับว่าการดำเนินงาน ไอ พี เอ ของกรมเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ดีมากน่าจะมีต่อไปค่ะ
จากนั้นในภาคเช้า อำเภอนำเสนอผลการดำเนินงานตามคำรับรองการปฏิบัติราชการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภาคเช้าประกอบไปด้วยอำเภอแม่ใจ อำเภอจุน อำเภอเชียงคำ และอำเภอภูกามยาว และในภาคบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาตรงทางคณะกรรมการประกอบไปด้วยหัวหน้ากลุ่มงานหัวหน้าฝ่าย และก็คณะกรรมการได้เยี่ยมชมบูธนิทรรศการของทั้งเก้าอำเภอเพื่อตรวจให้คะแนนดำเนินการประกวดผลงานดีเด่นในครั้งนี้ และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป อำเภอต่างๆที่เหลือได้นำเสนอผลการดำเนินงานตามคำรับรองการปฏิบัติราชการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประกอบไปด้วย อำเภอเชียงม่วน อำเภอภูซาง อำเภอเมืองพะเยา อำเภอปง และท้ายสุดอำเภอดอกคำใต้ การดำเนินงานมหกรรมโครงการสร้างสุขมวลชนสร้างชุมชนก้าวหน้า แปดสิบ พรรษาร่วมใจสร้างไทยให้พอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผล ขอขอบพระคุณท่านพนักงานอำเภอเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกอำเภอที่ได้ร่วมปฏิบัติงานมหกรรมโครงการสร้างสุขมวลชนสร้างชุมชนก้าวหน้า แปดสิบ พรรษาร่วมใจสร้างไทยให้พอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ขอให้งานพัฒนาชุมชนจงตั้งอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนให้ชุมชนอยู่เย็นเป็นสุขเข้มแข็งอย่างยั่งยืนตลอดกาลนาน